เอาแล้วผมกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้เนี่ยอยู่กับผมอีกแล้วนะฮะกับศูนย์เจ็ดนั่นเองอันนี้ก็คือเป็นแมตช์ที่สองที่ผมมากดกับยูทูบเบอร์ของเรานะผมตบมือได้ยินไหมแล้วนี้เนี่ยผมมาเล่นเอ่อเลดลี่นะผมเป็นนักยิงที่ตัวเฟี้ยวเลยสำหรับ skin มาใหม่นะฮะซึ่ง skin นี้เนี่ยเป็นระดับ epic ก็คือ skin เดิมแหละถ้าทุกคนจำได้จะเป็น skin เอ่อสีขาวๆเหมือนกันใช่ไหมแต่นี่คือมันเขารีเมคมาใหม่แล้วก็กลับมาให้สุ่มใหม่นะครับจึงถามว่าใช้กี่เพชรไม่รู้ครับผมวันนี้ผมได้เช่ามาผมทดลองมาครับผมเออก็สวยอยู่นะถือว่ามันรีวิวไปในตัวก็แล้วกันนะครับผมเล่นมาเฟี้ยวอยู่นะเออผมค่อนข้างที่ชอบเลยนะครับตัวเลลี่ก็ถือว่าเล่นได้อยู่ยิงโคตรเจ็บแล้วเจอใครเนี่ยเจอคอร์สอ่ะจิ๊บเราไปยังไงหมดเนี่ยเรายังไม่เห็นคูฟ่าเลยนะผมผมไม่แน่ใจว่าคูฟ่าจะอยู่นี่หรือว่าจะช่วยไฮเปอร์เขาฟาร์มนะไม่แน่ใจเหมือนกันแกคิดไปครับชุดแรกเจ้าปูดีไหมเออสวยอยู่นะผมสวยอยู่เอฟเฟกต์ตอนยิงนี่ถือว่าเฟี้ยวเลยอุ้ยนั่นไงคูฟ่ามาจริงดีดฟิกรอดครับผมเดี๋ยวลงไปไหนนี่เพื่อนเฮ้ยโรมโรมมาเดิน carry หน่อยครับตามหน่อยโอ้โรมดูดิโอ้โอ้ไม่รอดทุกคนดูโรมผมดิจนกระทั่งตอนนี้เขาก็ยังไม่ขึ้นมาเติมผมเลยนะเออไม่ว่าจะเป็นไฮเปอร์เนี่ยแล้วก็โดนเวทป่าไปไฮเปอร์ผมก็แตกไปที่เรียบร้อยโอ้โรมเชื่อจริงๆเลยโรมนี่ทุกคนดูดิไปเคลียร์กลางเอ้าเอ้าแล้วไปยืนกลางเฉยอ๋อจะตายแล้วนะนี่คือผมคูคูฟ่าเขาไม่ออก map เลยครับเนี่ยเออผมว่าคูฟ่าอยู่นี่อีกชัวร์แน่นอนนะผมชัวร์แล้วชัวร์แล้วเป็นแน่แท้เป็นคู่แท้หรือเปล่าวนมาได้ไงอุ้ยอุ้ยอันนี้ไม่ใช่อะไรนะ <laughs> ผมคือหนังปะหนังมันหนังที่ตรงนิ้วมันเปื่อยมันลอกเนี่ยผมก็เลยดึงนะ <laughs> ไม่ไม่เกี่ยวกับเกมอะไรเมื่อกี้ทุกคนดูทุกคนดูจับตาแทงนะแทงผมก็มารับ wave กลางแล้วก็ลงไปแล้วมารับ wave กลางคนเดียวด้วยนะเอออ่ะแล้วก็ลงไปยังไงต่อกดเช็คไปทีนึงครับผมคลอสไม่อยู่แถวนี้นะโอ้พูดถึงก็มาเลยตีอยู่ข้างหน้าแล้วขโมยเฉย เอาละครับเลนกลางบวกกันแล้วครับยังไง ยังไงไซคอบลงไปเติมคาคุระจ้องจ้องมองมองมันจะมีการแย่งเต่ากันเกิดขึ้นแล้วใส่กันเรียบร้อยคาคุระวิ่งมาข้างหลังแล้วเป็นไฮเปอร์ที่หายไปแล้วก็แทงแล้วก็ mage ของเราก็ตามไปอีกนะครับโอ้โห แล้วไฮเปอร์ก็ตามไปอีกเช่นเดียวกันแล้วโอ้โหหมดตี้ โอ้สี่สี่ไฟด้านล่างเสียสี่เลยฮะ โอ้ ไปดูครับคอร์สคอร์สได้ของแล้วนะของ ได้ของชิ้นใหญ่ชิ้นใหญ่แล้วชิ้นหนึ่งผมยังไม่ได้เลยนี่ วาร์ปกลับก่อน ไฮเปอร์เขามาเติมครับ แทงเขามา เนี่ยครับ ดูแทงเขามาโซนไว้นะผมก็กดโอเคไปนะแล้วดู ดูแทงผมไปเดินล่างกันสามคนสี่คนไปทำเพื่ออะไรอะครับผมโหล โอ้ดูครับโอ้เมด ไม่มา เนี่ยดูดูดิไฮเปอร์ผมแบบไม่มาเติมเลนเลยอะ mage ก็ไม่มาเติมนะ เออแล้วแทงก็ไม่มาเติมอีกอะแล้วดู ไฟกลางเหมือนจะมีประเด็นคูฟ้าโดดใส่ลานเซลอสเสียบเข้ามา เมดตายหนึ่ง เมดตายหนึ่งแล้วเหมือนหลิงจะจับใครไว้ไม่รู้นะครับใช้ ulti ขังใครไว้ น่าจะไม่ตายด้วยนะคนที่ขังอะ แล้วไฮเปอร์ไปดันป้อมล่างได้มาป้อมหนึ่ง แล้วหลิงก็โดนเก็บไปแล้วหลัง กลางเหลือแค่แทงคนเดียว แล้วก็เสียป้อมกลางไปอีกหนึ่งครับ เสียป้อมกลางไปอีกหนึ่งกับสองคิว สองคิว สามไหม จะมีสามหรือเปล่าไซคอบมาช่วยครับเสียไปสามสำหรับเลนล่างจนได้ครับผมไฮเปอร์ แล้วไซคอบจะโดนอีกไหม มาช่วยรับไซคอบ ดีครับผมที่ผมมา กด ulti เช็คปุ่มไป ให้ทุกคนดูดิทุกคนดูดูการเล่นของโรมนะดูการเล่นของโรมกับไฮเปอร์ เออไม่ไม่รู้เขาเล่นยังไงนะแบบไม่มาเติมเลนไม่แท็กเลนเลยอะทุกคนดูโรมนะ ดูดูดูอ่ะไปกลาง เอา แต่ว่าเลนก็ไปให้ เขาคิวเล่นเฉยเลย ในจังหวะนี้ผมก็ ต้องวิ่งลงกลางมา มันจะมีประเด็นโค้ชเข้าไปเคลียร์ลานเซลสไลด์เข้ามาแล้วก็ปาดไป เหมือนจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นถอยไปได้แล้วแทงไปทำอะไรอยู่ตรงนั้นคนเดียวหรือเปล่า แล้วแทงไปเคลียร์ creep ล่างครับผมโอ้ แล้วแทงไปรับ wave ล่างอ่ะโอ้ยไปชูเตะเป็นยินที่โดนไปแต่ไซคอบมาเก็บไปได้ครับจังหวะนี้ เดี๋ยวยังไงเบเลลิก เบลิกจะโซนไหมเบลิกจะโซนไหมไม่โซนครับผมเลือกที่จะสนใจเดินไปข้างหน้าไม่สนทีมเพื่อสนใจข้างหลังเลย แต่กูฟ้าง้างมากระโดดออกไปครับ โอ้โหผมเหลือจะเชื่อโรมเลยทุกคนดูดิ โรมแบบ โรมโรมไม่ไหวจริงแต่เนี้ยผมว่าโรมกับ jungle น่ะไม่ไหวจริงเว้ยโรมกับไฮเปอร์เราอะ damage ก็ตายไปครับผมจังหวะนี้เสียสองครับ เสียถึงสองกับป้อมป้อมเดียวกันป้อมไม่ได้ด้วยครับเสียสองเสียป้อมอีกต่างหาก พยายามเคลียร์ไว้ก่อนครับคลิปตีคูฟ่ากระโดดออกแล้วยังไง ยินครับ พยายามทำเข้าไปล้วงแต่ว่าของเขายืนอยู่ถึงสามสี่คนแต่ก็เลือกที่จะวิ่งเข้าไปเฉยเลย คูฟ่าง้างมาจะกระโดดไหมไม่มีคลิปเข้านะครับผมเลือกที่จะกระโดดเข้ามาแล้วก็โดนยิงไปแล้วก็ตายไปเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับคูฟ่าของฝั่งตรงข้าม พยายามดันเลนเคลียร์เลนขึ้นให้สูงครับหาของก่อนเพราะว่าตอนนี้ทองตามไม่ทันครับ แต่บาร์มอนไล่ไปไม่ช่วยเคลียร์ creep ครับผม แต่เบเลลิกยังไงเบเลลิกตามบาร์มอนนะครับไม่รู้เขาเป็นอะไรกันนะเออตามมันจังเลย เคลียร์ creep ครับเพราะว่าป้อมกลางเนี่ย ถ้าป้อมกลางแตกเราจะเสีย wave นะครับแล้วก็เหมือนไซคอบจะโดนคากุระ ใส่เข้ามา แต่เหมือนจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ ไซคอบไม่ตาย เหมือนจะมีการชุมนุมกันอยู่ตรง buff ฟ้า แล้วไงครับไซคอบบิงเข้ามาเดวิลิกเปิด ulti ครับผม ลาเซลอสพยายามที่จะล้วงได้คากุระไปถึงตัวสำหรับหยินไป แต่ลาเซลอสไปตายด้วย ulti ของเลดลี่น่าจะมีคนเอาบังไว้ให้ และคอสลำเข้ามาโดนยิงสวนแล้วก็ตายเป็นที่เรียบร้อยครับจังหวะนี้ถือว่าทำได้ค่อนข้างดี ทำได้ค่อนข้างดีโอ้จังหวะนี้ดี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  เลจูพยายามล้วงเข้ามาเก็บไซคอบได้ไปหนึ่งตัวจะได้บาร์มอนอีกตัวหรือเปล่า และเรียบร้อยครับบาร์มอนไม่ยอมกลับบ้านครับโอ้ชิงไปทำไมเพื่อน <laughs> โอ้ เดี๋ยวกูฟ้าเหมือนพยายามจะมีประเด็นกับเราหรือเปล่า เบลิกเลือกที่จะมาเคลียร์คีคนเดียวคูฟ้าโชกเข้ามา มันจะไม่เกิดขึ้นครับเบลิกพยายามเดินโซนไว้ พยายามโซนไว้จังหวะนี้
แกไม่รอดแน่
คลิปก่อนครับแล้วกูฟ้ากระโดด flicker เข้ามาแล้วตามมาด้วย ulti ชู flicker ตบและเรียบร้อยครับ เอ็ม เอ็มเลดลี่จะตายไปเป็นที่เรียบร้อยก็คือผมเองคาคุระ คาคุระโชกเข้ามาข้างในแล้วก็ตาย แค่นี้ก่อนครับ เรายังมีทางออก ที่ไหนมีแจ็คสันที่นั่นมีความหวัง ใช่เพื่อน เออ กด ulti เช็คก่อนว่าใครอยู่เปล่าอยู่พุ่งขวาสอง เดวิลิกเดินไปฟิวฟิวโกโก้คนเดียวไปเปิด ulti เพื่ออะไรครับ ผมอยากจะถามคุณ คุณโลมคุณเท้งสกากุระโอ้ยชกเข้ามาครับผมหนีออกมาได้เกือบตาย แต่เหมือนจะไม่รอดวิ่งออกมาคูฟ้าโดดเข้ามาอีกทีหนึ่งแล้วก็ตบ ulti ติดไปสองเมตรตายแล้วก็ตายหมดยกตี้ครับผม ได้หลอดหนึ่งตัวกับลิลลี่ที่ของที่ของไม่เกิด <laughs> แล้วมันก็แตกไปเป็นที่เรียบร้อยครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้ใครคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับโรมตอนนี้เล่นยังไงก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ